สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ นั่นเอง ชื่อเด็กหญิงมนัญญาอายุทหาร
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเอมค่ะ
น้องเอฟจะมาทำอะไรคะ
จะมาร้องเพลงด้วยตัว
ค่ะ ไปรับ ฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะ กาแคนหนึ่งแน่แม่ ไม่รู้ปูสามตัว เป็น พี่น้องกัน ตดตนกันจะทำบ้านใหม่ และ ไปหาหินทอดมาหาบ้าน หมู ตัวที่สามใส่ เออดูหมู อะไรต่อ
วันหนึ่งหมาป่าใจ
ใจได้ มาหากิน และ เริ่มมาเห็นบ้าหมูสามตัว มาป่าเป่าเป่าว่าไป แล้วยังไงล่ะ
เป่าเท่าไรบ้านฟางก็ไม่พัง
บ้านนาก็ไม่พัง บ้า บ้านเห็นก็ไม่พาสิ
ต้องบ้านฟางก่อนค่ะ
ทำบ้านฟาง หมูตัว
ที่สอง
สอง ใช้ก้อนหินอะไรต่อ ฮะ
ไม่รู้สิ
อะไรต่อ
หมูตัวที่สอง
หมูตัวที่สองเราเล่นต่อ
ใช้ใช้อะไรทำบ้าน ใช้ไม้
ใช้มา มาทำมา หมู ตัวที่สาม
สร้างบ้านด้วย
หั วเห็น นี่
หมาป่าเป่าเป่าบ้านไป
เบา ไม่ใช่ มีอยู่วันหนึ่งหมาป่าใจร้ายออกมาหากิน แต่ แล้วมาเห็น บ้าหมูสามตัว มาป่าเป่าปูมาไป เป่าอะไรบ้านเห็นก็ไม่พัง อย่างนี้ใช่ไหม หมาป่า สุดท้ายหมาป่าร้ายก็ได้เดินหนีไป ดูหมูก็เตยรอดตาพลีป้ายกันแลน
จบแล้วค่ะ
แล้วอ่า จบแล้ว